สองสี่สี่ไปเลยนี่ว่า
อ่าครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อัปเดตผลงานจากทางร้านนะฮะส่งมอบรถ หกหกสี่ศูนย์ เกาะเทอร์โบนะครับคันนี้ไปจังหวัดชุมพรนะครับอำเภอท่าแซะนะฮะ ขอบคุณนายหัวนะครับนายหัวจังหวัดชุมพรนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจร้านเรานะฮะ สั่งจอง หกหกสี่ศูนย์ นะครับและเกาะเทอร์โบด้วยนะครับคันนี้ เช็คสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็จะทำการส่งมอบครับ ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เช้านะฮะคันนี้ครับเดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะครับ สำหรับคันนี้จบไปในราคา แปดแสน บาทนะครับ เช็คสภาพใหม่ทั้งคันนะฮะ รับประกันคุณภาพหนึ่งเดือนนะครับผมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจรถรุ่นนี้นะฮะสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านเราได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ นี่นะฮะ อุปกรณ์ติดรถคันนี้ก็เป็นดันหน้าและแผ่นสาม ซี เอ็ม ที นะฮะ แต่ทำการถอยขึ้นรถเทรลเลอร์ได้เลยนะครับผม ทางร้านเราบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นี่นะฮะ ถ้าชอบจะสนใจก็อย่าลืมนึกถึงเรานะครับ หกหกสี่ศูนย์ เก่าไทยเช็คสภาพใหม่ครับ บิวใหม่ทั้งคันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเครื่องยนต์นี่ฟิตใหม่เลยนะฮะ ยางใหม่สีใหม่หมดนะครับ ส่วนเครื่องมือนี่เป็นมือสองนะฮะ แต่ก็เช็คสภาพใหม่ให้พร้อมใช้งานนะครับผม เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ รถจากทางร้านเราทุกคันนะฮะ ถ้าเป็นรถเช็คสภาพเราจะเน้นเรื่องทะเบียนก่อนนะครับ ทะเบียนเป็นอันดับหนึ่ง นะฮะต้องมีทุกคันนะครับผม ส่วนรถตามสภาพก็ว่ากัน ตามสภาพนะฮะ มีหรือไม่มีเล่มก็เราก็จะรายงานแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ ฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบรถไถฟอร์ดนะครับ ของเรานี้จะเป็นรถเก่าไทยนะครับผม เก่าไทยเช็คสภาพใหม่ นะฮะ คือรถเก่าไทยใช้ในเมืองไทยแล้วนะครับ เอามาบิ้วสภาพใหม่ นะครับ นี่นะครับผมผลงานจากทางร้านเราเรวัตกำแพงแสนนะครับ นะครับหกสี่ศูนย์คันนี้นะฮะ ส่ง จังหวัดชุมพรนะครับอำเภอท่าแซะ อืมครับผมก็เรียบร้อยนะครับ อ่าก็ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตรถในร้านนะฮะ ให้ชมกันนะครับผม ว่าตอนนี้เหลือรุ่นไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีเป็นหกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลาคาน่าคาโลเกียร์กลางครับผมคันนี้เป็นรถตามสภาพนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติ นะฮะ เกียร์กลางแปดคูณสอง ราคา ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้ ทำงานได้เลยนะครับเอกสารเล่มทะเบียน นะครับ แล้วก็มีเป็นเจ็ดแปดสี่ศูนย์ เกียร์กลางแปดคูณสอง หกสูบหนึ่งร้อยห้าแรงม้านะครับ ก็คันนี้ก็ทำงานได้เลยนะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทตามสภาพนะครับ ส่วนรถรอเช็คสภาพก็มีสองคันฮะทางด้านในนู้นนะครับจะเป็นหกหกหนึ่งศูนย์ นะครับผมหกหกหนึ่งศูนย์รุ่นสามแล้วก็รุ่นสองนะฮะจอดอยู่ใน โรงซ่อมนะครับรอเช็คสภาพนะครับถ้าใดสนใจ อยากได้นะฮะก็สามารถสอบถามเราได้ใช้เวลาเช็คประมาณสามสิบวันนะครับ นะครับแล้วมีรถหลังร้านนะฮะเดี๋ยวพาไปชมหลังร้านนะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าร้านนะครับผม ครับ อ่าครับผมนี่เป็นส่วนของหลังร้านแล้วนะครับก็มีอีกสองสามคันนะฮะ มีเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับผมกำลังเช็คสภาพ นะครับไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะครับผมคันนี้ก็เครื่องยนต์ฟิตใหม่คันหน้าเช็คใหม่ นะครับเช็คใหม่ทั้งคันนะฮะ นี่ครับคันนี้ครับคันหน้าคาราโร่นะฮะเกียร์แปดคูณสอง เดี๋ยวจะเทอร์โบแล้วจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ นะครับ ถ้าชื่นชอบก็สอบถามทางจองกับเราได้นะครับ คันเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์คันนี้นะครับ คันนี้เป็นเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ฮะเช็คลูกค้าสั่งจองไว้นะครับผมฟิตเครื่องให้ใหม่นี่คือครับ สีปอกเครื่องเพิ่งจะมาส่ง วันนี้ครับ เดี๋ยวล้างก็ประกอบได้เลย นะครับผม อ่ะแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปส่งมอบรถนะครับนะฮะแล้วก็แนะนำรถในร้าน ถ้าสนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์ นะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ